สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D I Y By Nano Channel นะคะ วันนี้นะก็จะมาพาทุกคนทำเหรียญโปรยทานเป็นรูปกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำมาจากล็อตเตอรี่เก่านะคะ ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนั่นเอง เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะใช้ลอตเตอรี่จำนวนทั้งหมดสามใบมาประกบต่อกัน โดยใช้เทปใสนะคะ มาติดบริเวณรอยต่อแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นาก็ได้ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการพับครึ่งค่ะ โดยเราจะพับครึ่งแบบนี้นะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นก็กางออกนะ เราจะพับมุมฝั่งนี้ขึ้นไปก่อนนะคะ เราก็จะพับไปให้ไปให้ถึงตรงบริเวณรอยกึ่งกลางตรงนี้เลยนะ เราก็รีดให้เกิดเป็นรอยมากที่สุดนะคะ อ่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็พับเข้ามาค่ะ ให้อยู่กึ่งกลางเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ได้แบบนี้เราก็จะพับมุม ฝั่งไหนมาลงมาก่อนก็ได้นะคะ อันนี้นาก็จะพับมุมฝั่งนี้ก่อนค่ะ เราก็จะมาพับมุมอีกหนึ่งฝั่งนะ ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จับกลางออกนะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราพับครึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราจะมาพับมุมด้านล่างก่อนนะคะ แบบนี้ ก็คือพับให้ไปชนกับกึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือมันจะมีกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ เราก็จะพับ ไปให้ถึงเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ เราก็จะมาพับประกบ แล้วก็รีดให้เป็นรอยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แบบนี้ ได้หนึ่งฝั่งแล้วนะคะ เราก็จะกางออกมา ส่วนอีกหนึ่งฝั่งก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็เราก็จะพับประกบ ให้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะ แล้วก็กางออกค่ะ แล้วเราจะพับมุมข้างบน ลงมาข้างล่าง แบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็พับประกบ เข้าหากัน ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ เราก็จับขึ้นมานะ เห็นไหมคะ มันจะมีรอยที่เราพับไว้นะคะ เราก็ค่อยๆจับ เห็นไหมคะ ได้แบบนี้ อ่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับมุมตรงมุมแหลมนะคะ ก็คือพับตามรอยของ กระดาษที่เราพับไว้นะคะ พับให้เกิดรอย เห็นไหมคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอา มุมที่เราพับเป็นปลายแหลมแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องด้านล่าง เราก็จับมุมนะคะ ได้แบบนี้หนึ่งฝั่งแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอีกหนึ่งฝั่งค่ะ โดยนะคะเราก็จะหยิบ เห็นไหมคะ หยิบมุมตรงนี้ ค่อยๆไล่มุมลงมานะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็จับพลิกไปด้านหลัง จับมุมแหลมที่เราพับไว้ สอดเข้าช่องด้านล่าง แล้วก็จับ จัดให้เป็นกล่องรูปทรงของกล่องนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆจับมุมนะคะ ทั้งสองด้านเข้าหากันนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นรูปทรงของกระเป๋าแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการตกแต่งกระเป๋ากันค่ะ แล้วก็จะใส่เหรียญลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระพวนค่ะ เพื่อเพิ่มความมีเสียงกุ้งกิ้งนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะมาทำในส่วนของหูกระเป๋า วันนี้นาใช้เป็นดิ้นเส้นเล็กนะคะ มาประกบคู่กันแบบนี้นะ ถ้าใครมีดิ้นเส้นใหญ่ก็ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ร้อยลูกปัดลงไป ในส่วนของลูกปัดนี้นะคะ นาใช้เป็นขนาด ห้า มิลค่ะเดี๋ยวนะร้อยลงไป สองลูกเลยนะคะ แล้วก็กะระยะไว้ก่อนนะคะว่าเราจะติดให้อยู่ในระดับไหนนะคะ นี่เราก็จะทำให้เป็น ให้ประมาณนี้ นะคะ แล้วเราก็ติดกาวค่ะ ฝั่งนี้ก็ ติดกาว แบบนี้นะคะ เราก็อาจจะตกแต่งเป็นโบ ให้สวยงามนะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ารักหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ